ทักว่าไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนแต่ดูไม่ออกว่าทำอะไรนึกออกไหมแบบแม่ไปทำอะไรมาทำไมหน้าหน้าแปลกๆเปลี่ยนไป
สวัสดีครับ ชื่อตาแมนนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ วันนี้เข้ามาอัปเดตจมูกครบ หนึ่ง เดือนพอดีครับผม หลังจากที่ได้แก้ไปครับ ก็ตั้งแต่ทำไปนะครับ รู้สึกว่าตัวเองหน้าเปลี่ยน เรา happy กับหน้านี้มาก เพราะว่าโครงหน้าเรามันดูชัดเจนขึ้น คนใกล้ตัวแล้วก็เพื่อนๆก็ทักว่าไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกว่าหน้าเราดูเปลี่ยนไป ดูมีมิติขึ้น แต่ว่าแทบจะดูไม่ออกเลยว่าไปทำอะไรมา เพราะว่าได้บีบกับคุณหมอว่าเราอยากได้แบบธรรมชาติ ดูไม่โป๊ะแล้วดูสวยพอดีมากเลยครับตาแมนเคยเชื้อในการทำจมูกมาแล้วสองรอบครับ พอหลังจากถอดพักก็เกิดอาการมีพังผืดทำให้ปลายงุ้มแล้วก็ทรงจมูกผิดรูปรูจมูกไม่เท่ากันแผลรอยเย็บก็ไม่สวยครับผม ก็คุณหมอได้ตอบคำถามกับที่เราเคยสงสัยมาได้รับรู้ถึงปัญหาจมูกที่ว่าเกิดจากการติดเชื้อมาในรอบที่แล้วครับ คุณหมอก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาตาแมนจนรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในการที่จะเลือกทำที่นี่ครับ คุณหมอแนะนำให้ใช้เทคนิค Customize S Curve นะครับ เปิดรูจมูกสองข้างเลย แล้วก็ใช้หลังหูมารองปลายจมูกครับ ก็มีการติดตามผลจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่คลินิกตลอดเลยครับ เวลาเราทักเข้ามาสอบถามเรื่องข้อสงสัยหรือวิธีการดูแลรักษา เราก็ได้รับคำตอบและการ take care เป็นอย่างดีเลยครับ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับตาแมนเคยมีประสบการณ์การผิดพลาดในการทำจมูกมาแล้วถึงสองครั้ง อยากให้เพื่อนๆศึกษาดีๆ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหมอหรือคลินิกที่เพื่อนๆจะไปทำ แต่ตาแมนได้มาเจอที่นี่เมโทรคลินิกประตูน้ำเพชรบุรี สามสิบเอ็ด ตาแมนมั่นใจเลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม เพราะตาแมนได้สัมผัสมาด้วยตัวเองแล้ว